สวัสดีค่ะ หนูเป็นแก๊งชิวาวาสามพี่น้อง หนูอยากมีบ้านใหม่แล้ว ใครสนใจติดต่อมัมมี่มาได้เลยนะ มัมมี่ยินดีให้คำปรึกษา อืม ตัวนี้อ่ะ ตัวนี้ขนสองชั้นนี่นะ อ่ามีมาร์คสีน้ำตาล ตัวนี้หน้าหวานที่สุดเลยนะเนี่ย ขี้เล่นด้วยใช่ไหมคะ ตัวเล็กตัวเล็กตัวเล็ก ส่วนตัวผู้นี่ก็จิ๋วสุดเลย อ่า ดูนี่เห็นไหม นิสัยดีทุกตัวนะไม่ต้องห่วง พวกหนูแข็งแรง เลี้ยงง่าย กินอาหารเก่งโคตรโคตรไม่เรื่องมาก ให้อะไรหนูก็กินทุกอย่างเลยใช่ไหม กินหนมกินหนมเห็นไหม กินหนมกินหนมไหมคะ กินหนมเหรอ กินหนมใช่ไหม กินหนม มองมาทางซ้าย มองมาทางขวา มองไปข้างบน มองไปข้างล่าง มองไปทางซ้าย มองไปทางขวา นี่นี่นี่ มองไปข้างบน มองไปข้างล่าง โอเคป่ะ ไปแล้วนะ